คือทางเจ้าหน้าที่เขาได้รับแจ้งว่ามีคนถูกทำร้ายเหรอครับเมย์
ใช่ค่ะ ผู้ที่เสียชีวิตเป็นพ่อก็คือในแหนมุกดาอายุ 67 ปีนะคะ ถูกฟันเข้าที่ลำคอกับแขนด้วยมีดขอด้ามยาว ส่วนคนก่อเหตุเป็นลูกชายค่ะ ชื่อพักมุกดานั่นเองนะคะ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บ้านตะขบที่จังหวัดนครราชสีมาหรือว่าที่โคราชนั่นเองค่ะ
นี่ อันนี้คือตอนนำร่างใช่ไหม
ของคุณลุงแฮน
ของลุงแฮนเนี่ยนะครับคุณผู้ชมฮะออกมาจากบ้านหลังจากถูกลูกฆ่าลูกเขาชื่อว่าในพักนะครับ
ค่ะ ค่ะ
คือหลังจากเกิดเรื่องเนี่ยคุณผู้ชมครับเดี๋ยวตัดภาพไปดูในพักที่โรงพักเลยก็ได้เพราะวันนี้หลังจากที่ในพักเนี่ยฆ่าปาดคอพ่อผู้สื่อข่าวของเราน้องหยกเพ็ญสิริได้เดินทางไปที่โรงพักครับคุณผู้ชมครับแล้วทางเจ้าที่ตำรวจเองเนี่ยเขาทราบว่าตัวของในพักเองมีการปั่นรถจักรยานหนีตำรวจก็เลยไปล็อกตัวมาและนี่คือตอนที่ตำรวจไปเอาตัวมาสอบปากคำเนี่ยนะครับเดี๋ยวขอเปิดคู่กันกับภาพนิ่งนะฮะที่ตำรวจเขาพาไปชี้จุดตอนที่ตั้งแต่ตอนเช้าตอนที่เกิดเรื่องลองเปิดภาพนิ่งคู่ขึ้นมาฮะแต่ในระหว่างที่ตำรวจเบิกตัวมาสอบปากคำเนี่ยเราได้ถามในพักว่าจริงๆแล้วทำไมต้องไปปาดคอพ่อปมจริงๆคืออะไรเจ้าตัวบอกว่าได้ทำร้ายพ่อจริงเพราะไม่พอใจที่พ่อชอบทำร้ายแม่ตำรวจเองเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ได้มีการถามด้วยบอกอยากจะไปขอขมาศพลุงแฮนซึ่งเป็นพ่อหรือไม่ในพักยืนยันบอกไม่ต้องไปกราบขอขมานี่ฮะระหว่างการเอาตัวไปสอบปากคำนักข่าวก็พยายามสอบถามว่าไอ้ขัดแย้งเนี่ยนะที่บอกว่าพ่อชอบทำร้ายแม่แล้วมีเรื่องอะไรอีกหรือเปล่าเจ้าตัวเองเนี่ยเขาก็บอกว่ามีความขัดแย้งที่พ่อชอบดุด่าถูกไหมฮะ
ค่ะ
ไหนลองฟังเสียงบางช่วงบางตอนหน่อยฮะ
นิดนึงค่ะเราโกรธแค้นอะไรพ่อตัวเองอะคะถึงได้ก่อเหตุอย่างนั้น
โอ้ โห เปล่าไม่ได้โกรธแค้นอะไรหรอก
แล้วเราทำไมถึงเราทำร้ายเขาอะคะ มันมีปัญหาอะไรเกิดขึ้น เดิน เราโกรธอะไรหรือว่ามันเป็นความสะสมใจอะไรของเราถึงได้ก่อเหตุทำร้ายเขาอะคะ ตอนนี้เราอยากไปกราบขอขมาศพของพ่อไหม
นะ
อยากไปไหม เราโกรธอะไรเขาอะคือเขาด่าดุด่าเราเหรอหรือว่ายังไง
ครับและนี่คือตอนที่ตำรวจไปล็อกตัวเพราะว่าอะไรไหมฮะก่อนที่เขาจะไปล็อกตัวได้ในพักเนี่ยหลังจากฆ่าพ่อปั่นจักรยานหนีช่อง8น้องหยกเนี่ยเราไปได้ตอนนาทีในพักปั่นจักรยานหนี
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะเพราะว่าหลังจากก่อเหตุเนี่ยเขาปั่นจักรยานหนีไป30กิโลเมตรเลยนะคะจะมีมุมต่างๆอยู่3มุมด้วยกันค่ะที่เขาปั่นจักรยานมาตอน9โมงเช้าของวันนี้เพื่อที่จะหนีเนี่ยนะคะหลังจากนั้นค่ะเจ้าหน้าที่ตำรวจถึงจะตามไปจับกุมตัวในพักได้แล้วเวลาบ่าย
นี่ ใช่ไหม
2นะคะก็จะเห็นว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.ปักธงชัยค่ะได้มีการเข้าไปยังจุดเกิดเหตุเพื่อจะพาผู้ต้องหาไปทำแผนและตอนนี้ก็เป็นตอนที่ผู้ต้องหาอยู่ในรถตำรวจเพื่อไปทำแผน
เดี๋ยวลองดูภาพตอนปั่นจักรยานค้างเอาไว้หน่อยก็ได้นะฮะเพราะวันนี้เราได้คุยกับแม่ผู้ต้องหาแล้วก็เป็นภรรยาคนตายด้วยถูกไหมคุณแม่ดอกรักคุณผู้ชมครับก็บอกว่าตัวเองอยู่กินกับลุงแฮนเนี่ย49
ค่ะ
ปีแล้วนะฮะและที่สำคัญก็คือตัวของลุงเองเนี่ยเห็นบอกว่าแกก็ติดเหล้าจริงๆเราก็เลยถามบอกจริงหรือเปล่าคุณป้า
ค่ะ
เพราะเมื่อกี้เนี่ยลูกชายอ้างบอกว่าที่ต้องฆ่าพ่อ
อืม
เนื่องมาจากพ่อชอบตีแม่
อืม
ตัวของคุณป้าก็บอกเนี่ยนะครับว่าผัวเนี่ยติดเหล้าแล้วผัวชอบดุด่าลูกอย่างไร้เหตุผลนับวันเนี่ยผัวยิ่งด่าลูกหนักข้อขึ้นเรื่อยๆที่สำคัญก็คือเคยเอาสนับมือใช่ไหมตีคุณป้าแล้วต่อยเข้าที่ใบหน้าแล้วใช้มีดปลายแหลมจี้คุณป้าแต่ไม่แทงภาพของในพักเนี่ยที่วันนี้ตำรวจเข้ามาสอบปากคำเนี่ยนะครับคุณผู้ชมฮะ
ใช่
ในพักคงทนไม่ได้ที่เห็นว่าตัวฉันเองโดนผัวทำร้ายเป็นประจำเหตุการณ์เมื่อวานนี้ที่เกิดขึ้นก็ถามว่าแล้วป้าอยู่ด้วยไหมป้าบอกป้าออกไปขายของจนกระทั่งช่วงสายเนี่ยนะครับกลับมาที่บ้าน
อืม
จะมาป้อนข้าวลูกสาวซึ่งป่วยติดเตียง เมื่อมาถึงเห็นนายแฮกเนี่ยนายแฮนเนี่ยนอนจมกองเลือดส่วนนายพักหายออกไปจากบ้านเลยรู้ทันทีเลยว่าผัวตายฝีมือลูกมีเสียงของคุณป้านะฮะแสดงว่าลูกช่วยแม่
อืม
ไม่อยากให้แม่โดนซ้อมลองฟังเสียงคุณแม่เปิดใจกับเราหน่อยฮะ
โอ้ก็มีที่มีปัญหาคือก็จะพูดกันแน่เวลาเมามาเมามาเมามาก็ติมาว่ากันก็ลูกก็อันนั้นก็ติว่ากันแน่ล่ะจ้ะ พูดกันแน่เวลาเมามาเมามาเมามาก็ติมาว่ากันก็ลูกก็อันนั้นก็ติว่ากันแน่ล่ะจ้ะ
ตัวสามีเราเนี่ยนิสัยใจคอเขาเป็นไงจ๊ะแม่
ก็เวลาเขากินเหล้าแบบมันก็เปลี่ยนกันคนละคนเวลาเขาไม่กินเวลาเขาไม่เมาเขาก็
คุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นคือส่วนหนึ่งคือพ่อก็กินเหล้าแล้วเข้าใจว่าน่าจะทะเลาะกับลูกอีกนั่นแหละ
ค่ะ อืม ค่ะ
แม่ไปขายของลูกก็เลยฆ่าทิ้ง